ต่อมาเรามาดูอักษรต่ำ อักษรต่ำยี่สิบสี่ตัว ประกอบด้วยอักษรต่ำคู่แล้วก็อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ มีพยัญชนะทั้งหมด สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ธอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูก หลักการจำ อักษรต่ำคู่มีหลักการจำดังนี้ พ่อแทนพอพาน และพอสำเภา ค้าแทนคอควาย คอคน และคอระฆัง ฟันแทนฟอฟัน ทองแทนทอนมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร และทอธง ซื้อแทนซอโซ่ ช้างแทนชอช้างและชอเชอ และฮ่อแทนฮอนกฮูก การผันวรรณยุกต์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่สามารถผันได้สามเสียง มีเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคู่ เสียงสามัญ ไค เสียงเอก ไม่มี เสียงโท ไข้ เสียงตรี ไค เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ไค ไข้ ไข ต่อมาเสียงสามัญ ช้าง เสียงเอก ไม่มี เสียงโท ช่าง เสียงตรี ช้าง เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ช้าง ช่าง ช้าง ต่อมา เสียงสามัญ แคน เสียงเอก ไม่มี เสียงโท แค้น เสียงตรี แค้น เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ แคน แค้น แค้น หลักการจำ อักษรต่ำเดี่ยวมีหลักการจำดังนี้ งูคืององู ใหญ่คือยอหญิง นอนคือนอหนู อยู่คือยอยักษ์ ณคือนอเณร ริมคือรอเรือ วัดคือวอแหวน โมคือมอม้า ลีคือลอจุฬา และโลกคือลอลิง ท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก การผันวรรณยุกต์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวสามารถผันได้สามเสียง มีเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำเดี่ยว เสียงสามัญ มา เสียงเอก ไม่มี เสียงโท มา เสียงตรี ม้า เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ มา มา ม้า ต่อมา เสียงสามัญ นำ เสียงเอก ไม่มี เสียงโท นำ เสียงตรี น้ำ เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ นำ น้ำ น้ำ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการผันวรรณยุกต์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ